พื่อนๆครับสวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวเลนส์นี่ครับ เจ้า Insta สามหกศูนย์ X ห้า นะครับผมตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็เพิ่งออกมาไม่นานแตกซะแล้วนะครับนะฮะแต่ว่ากล้องตัวนี้ถ่ายด้วย OsmoAction ห้า Pro นะครับ นี่ครับ Replacement Lens Kit นะครับ มาดูข้างในกล่องมีอะไรบ้าง คู่มือ Cleaner อะไรพวกนี้นะฮะ โอ้โหดู อันนี้คืออะไร ตัวงัดเลนส์ปะ ผ้าเช็ดให้อลังการเหลือเกิน ตัวเป่าต้องมีด้วย เออ ดี ต้องมีตัวเป่าด้วย อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวถอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ตัวเลนส์มันมียางจับด้วยนะฮะ แต่ทีเนี้ยถอดยังไง ล็อก มันบอกล็อกได้
อาชีพค้าขายตื่นมา
อ๋อ นี่ คือกดลงไปครับ คือพูดง่ายๆว่ากดลงไปแล้วก็หมุน
เข้าไปเช็คดู
ตัวนี้มันก็จะหลุดมานี่ เห็นไหมตัวดำๆเนี่ย จนดำหลุดมาทีนี้เราก็น่าจะต้องดึงเลนส์ออกมาเลย เราอาจจะต้องเอาในตัวนี้งัดอีก นี่ไง เออจริงด้วย ที่ว่าให้มันเนี่ยงัดออกมา แล้วก็เอาตัวดูดเลนส์จับเลนส์ออกมา นี่นะครับ มันก็เป็นแบบนี้หน้าตา แล้วเราก็รีบใส่เลนส์ตัวใหม่เข้าไปนะฮะ กันฝุ่นเข้านะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็หมุนเข้าไป หมุนขวานะครับ แค่นี้เสร็จ พอละ เออ แค่นี้ตึงมือละ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่กลับมาละใหม่เหมือนเดิมแล้วเพื่อนๆ มันน่าจะมีฟิล์มติดเนาะ เออ ก็คร่าวๆประมาณนี้ พันบาทแป๊บเดียวนะฮะ ทางที่ดีอย่าทำล้มนะครับ ล้มทีเสียพันบาท เนี่ยมันเป็นรอยเห็นไหม มันล้ม แต่มันไม่แตกเว้ย อันนี้เก็บไว้ เผื่อเป็น เผื่อมันแตกแล้วเก็บเป็นไอ้นี่อะไรได้นะครับ เพราะบางคนยังไม่อยากเปลี่ยนก็มีนะ อะไรอย่างงี้ โอเค จบ